ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านอาตมาพาญาติโยมมาอยู่ที่เจดีย์ทรงปราสาท5ยอดนะอยู่ที่วัดป่าสักนอกเมืองเชียงแสนนะมีที่มาที่ไปนะเพราะว่าเจดีย์นี้สร้างขึ้นในสมัยพุทธศักราช 1836 นะพญาแสนภูเนี่ยท่านได้ให้สร้างขึ้นเพราะว่าพระสังฆราชจากอินเดียนะเมืองปาตลีบุตรได้มอบกระดูกตาตุ่มข้างขวาของพระพุทธเจ้า และท่านก็เลยให้โปรดสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาซึ่งโยมจะเห็นความสวยงามความสมบูรณ์ของพระเจดีย์นี้มากผสมผสานศิลปะ หลากหลายที่หลากหลายแห่งหลากหลายยุคนะศิลปะลังกาศิลปะทวาราวดีศิลปะพุกาม มีศิลปะมอญด้วยนะ ผสมผสานหลากหลายแบบมากมายแล้วก็ทำให้เรานั้นได้มาชมศิลปะในความศรัทธาที่เขาได้สร้างขึ้นมาแล้วก็ได้บรรจุกระดูกตะตุ่มข้างขวาของพระพุทธเจ้านะด้านหลังของอาตมาถ้าญาติโยมเห็นก็จะเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะบริเวณด้านนี้นะจะมีอยู่3พระองค์ด้วยกันสลับกับรูปปั้นของเทวดาที่คอยดูแลอุปถัมภ์พระพุทธเจ้านั่นเองถ้าเราได้เห็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกแล้วก็ต้องนึกถึงในพุทธกาลที่ได้พระพุทธเจ้าท่านได้แสดงความกตัญญู ต่อพระมารดาของท่านที่ได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรบนสวรรค์ไปแสดงพระอภิธรรมเนาะแล้วก็จังหวะที่ลงมาจะมาโปรดญาติโยมแล้วนะโอ้ท่านก็ได้แสดงยามกปฏิหารแล้วก็เปิดโลกโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกนรกได้พบได้เจอได้เห็นกันหมดนะได้เห็นความจริงว่าตายแล้วมันไม่ได้สูญตายแล้วมันไม่ได้จบ ตายแล้วมันก็ไปตามยถากรรมไปตามบุญของเราทำไว้ดีมันก็ขึ้นสวรรค์ทำไม่ดีมันก็ลงนรกท่านก็ได้เปิดให้เห็นความจริงก็มาด้วยปาฏิหาริย์ของท่านเองนะเรียกว่าเมตตาญาติโยมเป็นอย่างมาก ย้อนกลับมาที่ตัวเรานะเราดำเนินชีวิตไปแล้วเนี่ย ใช่แล้วว่าเรื่องความวุ่นวายต่างๆบางทีเราก็อย่าไปสนโลกมันแต่ ในเรื่องของธรรมะแล้วเราก็ต้องสนแน่ๆเป็นเรื่องของธรรมนั่นเองสนโลกตรงนี้ขึ้นมานะสนความเป็นจริงนี้ขึ้นมาสนความดีขึ้นมาถ้าสนความดีดีมันก็ดึงเราขึ้นไป แต่ถ้าเกิดหนีจากความดีดีมันก็ไม่ช่วยเราแล้วนะไม่มีอะไรดึงเราแล้วมีแต่จะปล่อยตัวเองดิ่งดำลงไปในนรกนั่นเองดังนั้นกลับมาดึงดีใช้ดีดึงขึ้นมาดีดึงด้วยศีลดีดึงด้วยสมาธิดีดึงด้วยปัญญาดึงขึ้นมาเปิดโลกขึ้นมาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่าปิดโลกอย่าหลงงมงายอย่าไปหลงผิดหลงชั่วขึ้นมาเปิดออกมาด้วยความดีเราก็จะรู้ว่าโอ้บนโลกใบนี้นั้นยังมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะเลยนะจึงได้มีพระพุทธรูปปางเปิดโลกให้ญาติโยมได้ยังคงเห็นเป็นศิลปะแต่ก็เป็นสิ่งที่สอนสะกิดเตือนใจเราเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการทำสมาธิจะเปิดโลกของใจเราให้ยอมรับความเป็นจริงว่าความดีนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีเลิศแล้วถ้าทิ้งความดีแล้วไซก็ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นที่พึ่งพาในชีวิตของเราได้อีกเลยสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร